เปิดเหตุผลทำไมอั้มพัชราภาถึงเป็นซุปตาร์จนถึงทุกวันนี้ ข่าวอะไรในอดีตก็โค่นไม่ลง ถ้าพูดถึงอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เชื่อว่าไม่มีใครในประเทศไทยไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน เพราะอั้มถือเป็นหนึ่งในซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ที่มีชื่อเสียงติดลมบนต่อเนื่องยาวนานหลายปี เรียกว่าไม่ว่าจะมีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นมา กี่รายต่อกี่ราย ก็ไม่เคยมีใครคว่ำอั้มลงจากบัลลังก์ได้เลย ล่าสุดชาวเน็ตรายหนึ่งได้ถามตรงว่า เพราะอะไรทำไมอั้มพัชราภาถึงมีข่าวดราม่าแรงๆ ตั้งแต่เข้าวงการ ทำไมยิ่งดังขึ้น คนชอบเยอะขึ้น ข่าวไม่มีผลกับงานกับชีวิตจริง คนรักมากขึ้นทุกปี ไม่มีผู้ใหญ่ติเท่าไหร่ ยิ่งยุคคุณแดง ปกติแกไม่ค่อยชอบดาราที่มีข่าวเยอะๆนะ บางคนก็มีข่าวแรงๆยุคนี้ โดนถอดละคร คนด่าเยอะมาก แต่ของอั้มคนชอบยังไงก็มากกว่าคนที่ไม่ชอบ งานการก็ปกติ ขนาดเคยมีข่าวทั้งตบตีดราม่าแฟน เยอะมาก ดราม่าดาราในอดีต ดราม่าการเมือง วัคซีน การแต่งตัว ข่าวไม้กอล์ฟตีทหาร จนตอนนี้ปัจจุบันยืนสวยๆเลย ลอยตัวเหนือทุกสิ่งไม่มีอะไรกระทบแล้ว งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาแจกแจงเหตุกันมากมาย เช่น หนึ่ง คิดว่าเป็นคนเรียว แปลกต่างจากดารารุ่นกบ นุ่น ยุ้ย ชม แอน จอย ปอกกี้ งี้ ต่างออกมาเลย ด้วยความสวยบวกกับความมั่นแรง เลยได้ใจคน แล้วข่าวเยอะๆ ไม่มีข่าวไหนผิดศีลธรรม ครอบครัวใคร หรือผิดกฎหมายนะ สอง ดังและดีจริง ไม่งั้นคนก็เกลียดนาง จะคอยดิสเครดิตนางในนี้เป็นสิบปีหรอ แต่เอานางไม่ลง don't care สาม คุณอั้มนิสัยดี เป็นกันเอง ไม่วีนนักข่าว หน้าตา taste วัยรุ่นครับ แต่อยากให้แสดงละครบทบาทท้าทายกว่านี้ สี่ ยังไม่เคยเห็นอั้มตบใครนะ ยังไม่เคยเห็นอั้มวีนแฟนคลับ หรือก้าวร้าวนะ ยังไม่เคยเห็นอั้มแย่งสามีใครนะ ยังไม่เคยเห็นอั้มมีข่าวเสื่อมเสียนะ ด้านกฎหมายสังคม ยังไม่เคยเห็นอั้มพูดจาหยาบคายออกสื่อ ด่านักข่าวนะ ยังไม่เคยเห็นอั้มทำร้ายใครก่อน ด่าใครก่อนนะ ถ้าไม่ไปยุ่งกับนาง ยังไม่เคยเห็นอั้มคดโกงใคร หากินสุจริตมาตลอด ห้า นางเป็นคนตรง ชัดเจน ไม่เฟก ไม่ได้แรง แบบกลาง ถอย ปากตลาด ด่าคนอื่นแล้วค่อยมาบีบน้ำตาขอโทษ เวลากล่าวถึงอั้ม อั้มจะดูน่าเกรงขาม ไม่มีใครกล้ายุ่ง จะแนวแนวพูดไปเลย เหมือนคนด่าเข็มตอนตีสิบ จากข่าวตอนนั้นว่าพี่ไม่อายหรอ เอารถคนอื่นมาขับ แต่ถ้าถามในแง่ผลตอบรับ หรือมุมมองจากคนนอกมองไป นี่ถือว่าทางบวกนะ หนึ่ง ทำไปแล้วบอกทำ ไม่มานั่งปั้นหน้าขอโทษบีบน้ำตา อันนี้อย่าหวัง อาจเป็นเพราะทุกเคสที่มีข่าวแรงๆ มันมีที่มาที่ไป มีข้อให้เข้าใจได้ทุกกรณีมากกว่า เพราะเธอไม่ใช่คนบ้า นึกอยากจะแรงในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไม่มี แล้วนางรักเพื่อนมาก จะถูกจะผิดออกมาพูดมาเคลียร์หมด นี่แหละเสน่ห์ของพัชราภา ถึงมีแต่คนรักและยอมรับในตัวเธอคนนี้ หก คุณอั้มคือรักเพื่อนมากนะคะ จำได้เลย ตอนข่าวมินิ คุณอั้มไม่ทิ้งเพื่อนเลย อยู่ข้างๆ ลุยสุดๆ ใครได้คุณอั้มเป็นเพื่อนนี่โชคดีมากๆเลย เจ็ด เพราะอั้มเป็นคนจริงไง อันไหนผิดก็ยอมรับผิด อันไหนถูกก็สู้ไม่ถอย เป็นคนตรงๆ ไม่เสแสร้งแกล้งแอ๊บเป็นคนดี ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรก็ไม่สามารถเอาชนะความจริงใจของนางได้